วันนี้จะสาธิตวิธีการทามานามิแล้วก็แรปทิ้งไว้นะคะ ว่าเห็นผลเร็วแค่ไหนอะไรยังไงนะคะอ่ะเริ่มต้นเลยเอจะวัดรอบขาน้องไว้ก่อน เอเพิ่งได้อาสาสมัครคนนี้มาใหม่อ่านี่ค่ะ รอบขาซ้ายของน้องตอนนี้ก่อนใช้นะคะห้าสิบสี่เซนเห็นแล้วนะคะ โอเค เริ่มเลย นี่ค่ะอุ้ยครีมจะหมด อุ้ยไหวไหม เราทาแค่นิดเดียวแบบนี้ก็พอนะคะอ่ะ นี่ค่ะ ทาไปบางๆ วนให้ทั่วแหละ เดี๋ยวครีมเขาจะซึมเร็วมากแล้วก็นี่ไม่มีกลิ่นเลย อืม ทาไป เห็นไหมคะ ทานิดเดียวครีมเป็นสีชมพู แต่พอทาแล้วเนี่ย มันเป็นสีขาว แบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะซึม อ่ะ แล้วก็นี่ค่ะใช้แรปถนอมอาหาร แรปตัวนี้หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย เราก็จะมาถนอมอาหารเอาไว้ ถนอมขาอันนี้ไว้ ปึ๊บ อุ้ย อ่ะ ตอนที่เอคลอดน้องโยชิใหม่ๆเนี่ย เอต้องอุ้มน้องอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะคะ เอใช้แรปเนี่ยพันต้นแขนต้นขาหน้าท้องเวลาอุ้มลูกหรือว่าให้นมน้องอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะไม่ให้ผิวที่เอทาครีมอ่ะโดนผิวน้อง เดี๋ยวน้องเขาจะร้อนเพราะเป็นเจลร้อนนะคะ นี่ค่ะแรปเนี่ยพันรอบขาทิ้งไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือเราจะทาไว้ก่อนนอน แล้วก็แล้วก็พันนะคะ ตอนเช้าแล้วก็ล้างออก แล้วเดี๋ยวอีก หก ชั่วโมงเรามาดูกันว่าขาน้องเนี่ยเขาจะเล็กลงเท่าไหร่ เห็นไหมคะเนี่ยไขมันเขาเยอะมากเขาดึงดึงดึงได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราแรปครั้งเดียวแล้วจะเล็ก เราต้องทำต่อเนื่องนะคะ อาจจะแรปบ้างแล้วก็หรือไม่ก็ทาปกติสลับกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันค่ะ ค่ะหกชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ เอลุ้นมากลุ้นมากกว่าตัวน้องเขาอีกนะคะอ่ามาแกะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเราทาครีมแรปไว้หกชั่วโมงผลเป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกค่ะ บางทีไม่จำเป็นต้องหกชั่วโมงก็ได้ คือสอง สาม สี่ยังไงก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกเลย นี่ตรงนี้นะ ตรงโคนขานี่นะคะ ตอนแรกอ่ะ ตอนช่วงเช้าเราวัดได้ห้าสิบสี่มาตอนนี้ อ่ะห้าสิบเอ็ดนี่ขาซ้ายนะคะห้าสิบเอ็ดเซนถ้าหายไปสามเซนนะคะ จากเมื่อเช้าห้าสิบสี่เหลือห้าสิบเอ็ดมหัศจรรย์จริงๆเลย ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ โอเค อ่ะ จบแล้ว เย้ ชนะเลิศค่ะ ครีมมานามิของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ